สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ประเพณีไหว้ผีปู่ตาเนาะค่ะ ที่จัดขึ้นในบ้านเปือยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะก็สิมีพิธีแบบนี้ทั้งภาคอีสานเฮาอันนี้ก็พากันเฮ็ดกระทงหน้างัวหรือว่ากระทงสามเหลี่ยมเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือบริเวณที่เพิ่นเฮ็ดพิธีเนาะค่ะ ชาวบ้านมาถึงก็สิมาจุดธูปเนาะค่ะส่วนอันนี้ก็สิเป็นอ่าของเซ่นไหว้เนาะค่ะ ผีปู่ตาเฮาก็มีเทิงของคาวของหวานเนาะจ้ะพี่น้องที่เพิ่นจัดเตรียมมาเนาะค่ะ เพื่อมาอ่าไหว้ผีปู่ตาประจำหมู่บ้านเปือยของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นชาวบ้านเพิ่นมาถึงแล้วเพิ่นก็สิมาหลังจากที่เอาอ่ากระทงหน้างัวหรือว่ากระทงสามเหลี่ยมเนาะค่ะที่ใส่อาหารข้าวหวานไปไหว้ผีปู่ตาแล้วเพิ่นก็สิมานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยเพื่อรอพิธีเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งก็สิมาจุดธูปกราบไหว้แล้วก็อธิษฐานขอพรจากเอ่อผีปู่ตาเนาะค่ะให้เพิ่นปกปักรักษาหมู่บ้านเปือยหรือว่าชุมชนของเฮาเนาะค่ะให้แคล้วคลาดปลอดภัยบ่มีเหตุเพศภัยอิหยังเกิดขึ้นบ่ว่าสิเป็นลมพายุน้ำท่วมความแห้งแล้งอิหยังพวกนี้เนาะค่ะที่มันเป็นเหตุเพศภัยภัยธรรมชาติอิหยังต่างๆบ่ให้แผ่วผ่านเข้ามาในชุมชนหรือว่าหมู่บ้านเปือยของเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋ากะปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งเนาะค่ะที่เป็นมีพิธีว่าไหว้ผีปู่ตาเฮาเนาะค่ะ เพื่อให้เพิ่นปกป้องรักษาคุ้มครองเหตุเพศภัยต่างๆบ่ให้แผ่วผ่านเข้ามาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ชาวบ้านก็มาจุดธูปจุดเทียนเนาะค่ะอ่าตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะจากผีปู่ตาเนาะค่ะ ชาวบ้านบางส่วนก็เพิ่งจะทยอยมาเนาะค่ะพี่น้องผู้ที่มาแล้วก็นั่งพักผ่อนอาบตามอัธยาศัยเฮ็ดกิจกรรมกันไปนี่จักผู้ใดเนาะพี่น้องเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ก็มารวมพิธีเพิ่นนำกันเนาะจ้ะนี่ก็เป็นเอ่อคุณยายที่เพิ่นเป็นผู้นำฝ่ายฆราวาสทางศาสนาเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิ อ่า มาร่วมพิธีนี่คือกันเนาะค่ะ เพิ่นก็อธิษฐานเนาะค่ะ ให้ปู่ตาปกป้องรักษาคุ้มครอง นี่ก็คือกระทงสามเหลี่ยมหรือว่ากระทงหน้างัวที่พี่น้องในหมู่บ้านเปือยของเฮาเพิ่นนำมา อ่า ร่วมพิธีเนาะค่ะ ก็มีอาหารข้าวหวานผลไม้หลากไม้หยังก็เอาใส่เข้าไปอย่างละนิดละหน่อย เป็นอาหารที่เฮากินพื้นบ้านของเฮานะคะพี่น้อง มีดอกไม้ธูปเทียนก็ใส่ ลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็มากราบมาไหว้เพื่อให้เฮาเกิดความสบายใจมีกำลังจิตกำลังใจในการ ทำไร่ทำนา ประเพณีนี่สิเฮ็ดก่อนที่ มีการลงมือทำไร่ทำนาเนาะค่ะ เป็นการขอพร เป็นการ อ่า จั่งใดอะเสริมกำลังใจเนาะค่ะ ให้ ชุมคนในชุมชนหรือว่าพี่น้องในบ้านเปือยของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากอำเภอกันทรารมย์เพิ่นก็มาร่วมประเพณีของเฮาให้พี่น้องเกิดความ อบอุ่นใจเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีส่วนร่วมในประเพณีในกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแม่ครัวพ่อครัวกำลังสารวนวุ่นวายกับเฮ็ดอาหารการกิน เลี้ยงพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เห็นแล้วก็มีความ ปลื้มอกปลื้มใจภูมิใจเนาะค่ะพี่น้องชาวบ้านเปือยของเฮาก็ให้ความร่วมมือให้ความสมัครสมานสามัคคีเนาะค่ะ เฮ็ดอาหารการกินให้พี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นเมนูประจำภาคอีสานเฮาเนาะค่ะ ก็คือตำบักหุ่งแล้วก็มีก๋วยจั๊บเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็พี่น้องก็รอ รอท่า อ่า เพื่อที่สิได้เฮ็ดกิจกรรมเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เป็นบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่ก็คือพิธีเพิ่นเริ่มขึ้นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ชาวบ้านก็กำลังตั้งอกตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ เป็นการไหว้ผีปู่ตา ประจำหมู่บ้านเปือยของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละเป็นศาลปู่ตาเนาะจ้ะ เพิ่นก็ปกป้อง ปกป้องคุ้มครอง คนในชุมชนนี่ก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเนาะค่ะ เพิ่นก็กำลัง เพิ่นเป็นผู้นำทำพิธีนี่เพิ่นก็ อ่า ได้พรมน้ำมนต์เนาะค่ะ เพื่อให้คนในชุมชนในหมู่บ้านของเฮาเนี่ยอยู่ดีมีแรงเนาะค่ะ มีกำลังใจในการดำรงชีวิตในการทำไร่ทำนาเนาะค่ะ บ่มีให้มีเหตุเพศภัยหยังเข้ามาแผ่วพานเนาะค่ะ มันก็เป็นความเชื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งของ อ่า พี่น้องชาว เอ่อ อีสานของเฮาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา อ่า ตั้งแต่บรรพบุรุษของเฮาเนาะค่ะ เฮาคนรุ่นหลังก็สืบทอดกันต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดเสี่ยงทายเต่าประมาณนั้นพี่น้อง ก็คือเอาเต่ามาสามโตมาปล่อยลงบ่อเนาะค่ะ เพื่อให้เพิ่นสิไต่ไปไสเพิ่นมีความเชื่อว่าถ้าไต่ขึ้นที่สูงเนี่ยเพราะว่าหม้องนี้มันมีโพนเนาะค่ะถ้าไต่ขึ้นที่สูงนี่ก็แสดงว่าน้ำสิท่วมพี่น้อง เต่านี่เพิ่นหนีน้ำเพิ่นก็หนีขึ้นไปเทิงโพนนี่หม้องนี้เป็นโพนเนาะค่ะ มันมีพื้นที่ราบกับพื้นที่ที่เป็นโนนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลือกไต่ขึ้นไปโนนทั้งสามโตเลยแม่พี่น้องจ๋า นี่ก็เป็นอ่าผู้ใหญ่บ้านทั้งหมู่สี่แล้วก็หมู่หกรวมถึงอ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเว้ามาคุยกับพี่น้องชาวบ้านเปือยของเฮาเนาะค่ะ ให้ทั้งขวัญกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องอ่าวันที่สองพฤษภานี่เบิ่งเอาเอง อันนี้พ่อใหญ่จำเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นผู้นำในการทำพิธีอ่าไหว้ผีปู่ตาเฮาทุกปีทุกปีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยหลังจากแล้วพิธีเนาะค่ะก็สิมีอาหารการกินให้พี่น้องเฮาได้นั่งกินตามอัธยาศัยก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็มีความสุขมีความอบอุ่นบางทีได้ยินเสียงพิณเสียงแคนก็นั่งอยู่ก็อยู่บ่ได้พี่น้อง ตบท้ายด้วยการฟ้อนรำเนาะค่ะ แบบมีความสุขเนาะค่ะก็ขออนุญาตเชิญชวนเด้อพี่น้องผู้ที่อยู่ทางไกลเนาะค่ะวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยบ้านเปือยก็สิมีอ่าประเพณีบุญบั้งไฟเนาะค่ะก็ขอเชิญชวนอ่าพี่น้องที่สนใจมาร่วมประเพณีบุญบั้งไฟในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุผู้สุคนเด้อพี่น้องก็สิมีอ่าประเพณีที่ยิ่งใหญ่เนาะค่ะก็จัดปีเว้นปีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องผู้ที่อยู่บ้านไกลบ้านไกลเนาะค่ะมาร่วมประเพณีกับอ่าชาวบ้านเปือยของเฮาเนาะค่ะยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง อันนี้ตอนนี้กับพี่น้องก็กำลังฟ้อนรำกันตบท้ายรายการเนาะค่ะพี่น้องจ๋าม่วนตามอ่าแบบฉบับของอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ลุกฟ้อนบ่ได้ก็นั่งฟ้อนเอาพี่น้องมันเป็นภาพที่สวยงามและธรรมชาติมากๆแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าม่วนกรุบเนาะค่ะก็ส่วนมากก็สิมีแต่เด็กน้อยกับเอ่อผู้เฒ่าเนาะอยู่บ้านคนหนุ่มคนสาวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลเนาะค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้พี่น้องก็ทิ้งท้ายด้วยการ เอ่อฟ้อนรำเนาะค่ะ ถือว่าเป็นการซ้อมงานบุญบั้งไฟเฮาไปในโตก็ว่าได้เนาะจ้ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องที่ว่างเนาะค่ะ มาร่วมประเพณีบุญบั้งไฟ พี่น้องชาวบ้านเปือยของเฮานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบ ไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเนาะจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ถ้าเว้าบ่ถูกต้องจั่งใดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายหลาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ สวัสดีค่ะ